คุณเคยเป็นไหมวันแรกที่คุณตั้งใจทำงานใดงานหนึ่งที่คุณอยากทำอ่ะโอ้โหพลังงานคุณมาเยอะมากสิ่งที่คุณได้แรงบันดาลใจว่าคุณจะทำมันไปเพื่ออะไรทำมันไปทำไมแต่พอทำทำไปอ่ะทำไมพลังงานเรามันแบบฟึบจนสุดท้ายคือไม่อยากทำมันเลยไม่อยากจะตื่นขึ้นมาใช้ชีวิต ถ้าวันนี้คุณรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเบิร์นเอาท์รู้สึกไฟมอดแบบพรุ่งนี้ไม่อยากตื่นไปทำงานเลยวันนี้ครูหงมีเทคนิคค่ะ เรื่องของ emotion ของคนเราเป็นแบบนี้ครูหงเปรียบเทียบเหมือนทะเลทรายละกันเวลาที่คุณนิ่งหรือคุณมีจิตที่นิ่งมากๆเนี่ยมันจะเป็นสภาวะนิ่งที่แบบคุณไม่ได้ใช้อารมณ์ในการทำงานคุณทำเพราะว่าคุณอยากทำให้ดีที่สุดทำเพราะว่าคุณต้องรับผิดชอบทำเพราะว่ามันคือหน้าที่ทำเพราะว่า มันให้คุณค่ากับคุณในสิ่งนั้นคุณนึกภาพนะคะเวลาที่มีก้อนหินใบอันใหญ่ๆก็ได้มาทุ่มใส่ทะเลทรายอันนั้นน่ะก็เปรียบเหมือนเวลาที่เราทำงานแล้วเจอวิกฤตหรือเจอปัญหาในชีวิตของเราอ่ะกลายเป็นมีอารมณ์ที่แบบเราไม่อยากทำมันเลยเราไม่อยากไปมันเลยเราไม่อยากจะเห็นมันเลยมันเป็นสภาวะอารมณ์แบบนั้นนะคะจนบางคนเนี่ยก็เลยมีสภาวะเป็นโรคซึมเศร้าคือค่อยๆดิ่ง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 จนไม่รู้ตัวเองเลยว่าเฮ้ยฉันเป็นซึมเศร้าแล้วนะหรือบางคนอ่ะไปเพราะว่าต้องไปทำมันอ่ะผมใช้คำว่าต้องนะโดยที่คุณอาจจะเขาคนนั้นอาจจะลืมไปว่าวันนี้งานที่คุณกำลังทำอยู่อ่ะมันเป็นงานที่คุณอ่ะเคยเลือกมันมาก่อนอาจจะลืมไปเลยก็ได้ว่านี่เป็นสิ่งที่คุณเลือกมาก่อน สามเทคนิคที่ทำให้คุณจะสามารถออกจากสภาวะเบิร์นเอาท์ได้เลยนะคะแล้วก็กลับมาทำงานแบบมีประสิทธิภาพและมีพลังมากกว่าเดิมคือหนึ่งค่ะ หยุด หยุดทุกอย่างเลยค่ะหยุดทุกอย่างนะคะอยู่กับตัวเองก่อนอย่าไปทำงานในสภาพแบบนั้นนะคะอย่าไปทำงานแบบเป็นซอมบี้หรือว่าทำเพราะว่าต้องทำทำเพราะว่าต้องไปรับผิดชอบทำเพราะว่าต้องอ่ะไอ้คำว่าต้องเนี่ยมันหนักมากนะหยุดแล้วมาถามตัวเองว่าวันนี้ ฉันเลือกสิ่งนี้ไปทำไม นี่คือข้อที่สองนะคะก็คือ why ทำไมวันนั้นนะฉันเลือกสิ่งนี้ทำไปเพื่ออะไรเปิดกิจการเปิดร้านอาหารเนี่ยฉันเลือกไปทำไมเป็นโค้ชเป็นเทรนเนอร์เป็นนักพูดทำไปทำไมเลือกที่จะเป็นครูทำไปทำไมวันนี้ถ้าคุณตอบคำถามได้ว่าคุณทำไปทำไมพลังคุณจะกลับมาค่ะว่าทำไปทำไมสามนะคะทำเพื่อใครและที่คุณเลือกสิ่งนี้ไปแล้วนอกจากทำไปทำไมอ่ะคุณทำสิ่งนี้เพื่อใครนะคะบางอาชีพนะหงขอยกตัวอย่างอาชีพนักวิเคราะห์ลายนิ้วมือละกันเนาะครูหงก็มีลูกศิษย์ที่เป็นนักวิเคราะห์ลายนิ้วมือครูหงหลายคนนะที่หงสัมผัสได้ว่าหลายๆคนเนี่ยเป็นคนเก่งมากแล้วเป็นคนดีด้วยเป็นคนที่มีศักยภาพพร้อมเลยคำถามหงคือแบบถ้าเขาไปทำอาชีพแบบเดียวกันเลยนะเขาน่าจะได้เงินมากกว่าทำอาชีพอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่นักวิเคราะห์หงคิดว่าเขาน่าจะได้เงินได้รายได้มากกว่าแต่ทำไมเขาถึงอยากเป็นนักวิเคราะห์ลายนิ้วมือสิ่งที่เขาบอกก็คือว่าเขาทำไปทำไมเขาอยากช่วยคนนะคะสองคือเขาทำเพื่อใครเขาบอกว่าเวลาที่คนมาโค้ชกับเขาหรือมาวิเคราะห์ลายนิ้วมือกับเขาอะแล้วคนคนนั้นเขามีชีวิตที่เปลี่ยนอะเขาบอกเขามีความสุขมากมันเติมเต็มหัวใจเขามากคือหงมองอย่างหนึ่งเนอะมนุษย์เราอะบางทีเราเกิดมาเพื่อ ทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ใครสักคนเนาะเหมือนหงแอบชื่นชมคุณพ่อหลายๆบ้านเนาะที่แบบโหทำไมเขาเลี้ยงลูกเขาดีจังเขาใส่ใจลูกเขาจังหรือคุณแม่หลายๆคนน่ะทำงานหนักมากทำงานนอกบ้านด้วยก็ต้องมาเลี้ยงลูกทำอาหารให้ลูกกินสอนลูกทุกอย่างอันเนี้ยคือการที่วันนี้เรามี mindset ว่าเราอยากจะทำเพื่อคนอื่นก่อนคุณลองสังเกตนะเวลาที่เราอยากทำอะไรเพื่อใครสักคนคนอื่นนะที่ไม่ใช่ตัวเราอะพลังงานเราจะมหาศาลเลยทำงานเพื่อลูกทำงานเพื่อสามีทำงานเพื่อครอบครัวทำงานเพื่อภรรยาที่เรารักหรือทำงานเพื่อใครสักคนน่ะพลังมันจะใหญ่กว่าทำเพื่อตัวเองเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดคุณไฟมอดคุณมีสภาวะเบิร์นเอาท์ปัญหามันเกิดขึ้นทุกวันอยู่แล้วเอ้ยตื่นไม่ไหวแล้วครูหงไม่อยากไปทำงานเลยโอ้ยไม่จะอ้วกอยู่แล้วไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยครูหงอยากให้คุณน่ะย้อนกลับไปโดยเฉพาะคำถามสุดท้ายนะคะก็คือคุณทำสิ่งนี้เพื่อใครแล้วลองดูค่ะว่าพลังคุณจะกลับมาหรือเปล่าสุดท้ายนี้นะคะไม่ว่าคุณจะติดอยู่ในพื้นที่ไหนในชีวิตก็แล้วแต่ครูหงเชื่อว่าทุกปัญหามีทางแก้ทุกประตูมีทางออกค่ะด้วยรักจากใจครูหงค่ะ